สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการ Eve the Cooking นะคะ วันนี้นะคะอีฟนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าครัวมาทำเมนู ส้มตำทะเลรวมมิตรค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ซ้ำ
นี่นะคะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่พริกที่เราตำลงไปแล้วนะคะ พริกกับกระเทียมเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ มะนาวค่ะ ใส่ น้ำปลาค่ะ ใส่ชูรส น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ใส่มะละกอลงไปนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ใส่มะละกอให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตำให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ ใส่ขนมจีนค่ะ นี่นะคะเราจะไม่ตามนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนมจีนเละนะคะ ไม่น่าทาน เราก็จะใช้ ทัพพีคนนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ นี่ค่ะเป็น กุ้งหอย แล้วก็ปลาหมึกนะคะ เป็นทะเลแล้วก็จะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ นี่ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากับส้มตำของเรานะคะ ค่อยๆคนนะคะ อื้อหือ ตำเบาๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เราใช้เป็นถาดใหญ่เลย โอ้ เยอะมาก น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรา นี่นะคะ โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็มีผักด้วยนะคะ โอเค นี่ค่ะผัก เราก็จะมีผักต่างๆนะคะ มีชะอม นี่นะคะก็จะเป็นอะไรเนี่ย สายบัว แล้วก็มี อะไรเนี่ย ต้นหอมนะคะ แล้วก็ทางนี้นะคะก็จะมีเป็น ผักบุ้งนะคะ แล้วก็มะเขือ แล้วก็นี่ค่ะส้มตำของเราเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ
เทผักใส่ถาดน้ำขวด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 ไป
นี่นะคะ อืม รสชาติอร่อยค่ะ เผ็ดกำลังพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมหมึกกันบ้างค่ะ อืม หมึกนุ่มค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เข้ากันเลย เหมือนอยู่ในทะเลเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง E The Star ค่ะ วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย